ในระหว่างที่อ่านพระคัมภีร์กับน้องๆก็รู้สึกเห็นถึงความบาป ที่มันส่งผลมากขึ้นกับคำถามบางอย่างในสมัยในยุคปัจจุบันนี้ที่มันเกิดขึ้นเช่น สงครามโรคระบาดหรือว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรืออะไรที่เราเห็นมัน มันมีแค่เรื่องเดียวเลยคือความบาปที่มันเข้ามาทำลายความสัมพันธ์เหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อเนยเนตรนภิส กิตติกุลสิงห์นะคะ ปัจจุบันรับใช้พระเจ้ากับองค์กรคริสเตียนชื่อว่าอาสาเป็นพรค่ะ แล้วก็เป็นอาสาสมัครร่วมรับใช้กับพันธกิจของ Crossover และ ดับเบิลยู ห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ เนยไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียนค่ะแล้วก็เติบโตที่อุดรธานีรู้จักพระเจ้าผ่านโรงเรียนอุดรคริสเตียนค่ะ ได้รู้จักเพลงคริสเตียนก็จากที่โรงเรียนเหมือนกันค่ะ จนอายุสิบสามช่วงป ห้า ป หก มีวงดนตรีเป็นของตัวเองที่โรงเรียนแล้วเราก็เริ่มเล่นดนตรีจนช่วงป หก มีรุ่นพี่ทีมนมัสการที่โบสถ์ในโรงเรียนนะคะชวนไปได้ไปร้องเพลงคริสเตียนแล้วก็รู้จักพระเจ้าผ่านเพลงตัดสินใจรับเชื่อช่วงนั้น ช่วงแรกอ่านพระคัมภีร์แบบ สุ่มอธิษฐานแล้วก็เปิดแล้วก็วู้ว้าวตรงใจมากเลยพระคัมภีร์โอ้โหแม่นขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บเราก็เราก็ไม่เคยรู้ว่ามันต้องอ่านยังไงเนาะแล้วก็จดเป็นข้อแล้วก็แปะแปะแปะไว้ก็เป็นอย่างนั้นอะตลอดมัธยม เวลาไป งานฟื้นฟูเวลาไปที่ โบสถ์อะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าอาจารย์บอกแบบนี้นะพี่เขาบอกแบบนี้นะแล้วก็จำมาเป็นแบบครูพักรักจำเวลาอ่านพระคัมภีร์อ่านยังไงเงี้ย ก็ยังไม่ได้อ่านเป็นระบบมากจนเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็มีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็สอนอ่านเป็นระบบมากขึ้นค่ะ เริ่มอ่านเฝ้าเดี่ยวยังไงอธิษฐานยังไงมีเอ่อเริ่มควรอ่านที่พระคัมภีร์ตอนไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านพระคัมภีร์มากขึ้นจนช่วง มหาวิทยาลัยอ่านพระคัมภีร์ก็เลยรู้ว่าอ๋อพระเจ้ารักเรายังไงให้พระเยซูคริสต์มาเพื่อเรานะ พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขน แล้ววันที่สามพระองค์ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ปรากฏกับ สาวกกว่าห้าร้อยคนในคราวเดียวนะเป็นแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเจาะไปที่ ความหมายของ ความรักพระเจ้าผ่านไม้กางเขนขยายไปที่บทอื่นๆเลยอะค่ะ พอหลังจากเรียนจบปีสี่ก็รับใช้พระเจ้าอีกสองปีแล้วก็ สองปีถัดมาเนี่ยมี โอกาสได้เข้าเรียนที่พระคริสต์พระคริสตธรรมกรุงเทพ บี บี เอส หลักสูตร เอ็ม ซี เอส นะคะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเปิดตาในการเข้าใจพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์เยอะมากๆ เพราะว่ามันชื่อก็คือเรียนพระคัมภีร์เนาะ มันก็แบบต้องอ่าน ต้องทำความเข้าใจ มีหนังสืออธิบาย มีหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็อ่านแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆ รู้สึกว่าการเข้าใจบริบทพระคัมภีร์ มันช่วยให้เราตีความพระคัมภีร์ได้ดีขึ้น การ ไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปตีความพระคัมภีร์ แต่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์เป็นเราออกมาถึงเราอะไรเงี้ย มัน มันทำให้เราตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เข้าใจพระคัมภีร์กว้างขึ้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะเนยมีใช้เวลากับน้องๆวันวันออนวันนะคะ ในทุกๆอาทิตย์ ตอนนี้เราอยู่ใน ช่วงของการอ่านปฐมกาล เพราะว่าเราอยากให้เขาเข้าใจ การสร้างของพระเจ้า และความบาปที่เข้ามาในมนุษย์ และผลของความบาป เพื่อที่เราจะเชื่อมโยงให้เขาไปเห็นว่าทำไมพระเจ้าถึงให้พระเยซูคริสต์มา ทำไมพระเยซูคริสต์ถึงเป็นคนเดียวที่มาจัดการกับปัญหาความบาปนี้ได้ ความบาปมันร้ายแรงขนาดไหน ความรักของพระเจ้ามันเลยสำคัญมากขนาดไหนเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็เลยอยู่ในซีซั่นนี้แล้วก็สนุกมากกับการที่แบบน้องๆตั้งคำถาม ในระหว่างที่อ่านพระคัมภีร์กับน้องๆก็รู้สึกเห็นถึงความบาป ที่มันส่งผลมากขึ้นกับคำถามบางอย่างในสมัยในยุคปัจจุบันนี้ที่มันเกิดขึ้น เช่น สงครามโรคระบาด หรือว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรืออะไรที่เราเห็นมัน มันมีแค่เรื่องเดียวเลยคือความบาปที่มันเข้ามาทำลายความสัมพันธ์เหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นว่าแบบ แต่เรามีความหวังนะ เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราอะไรเงี้ย พระคัมภีร์เป็น เป็นสิ่งที่ให้สติปัญญามองต่อสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ ให้ความหวังต่อในอนาคตอะไรเงี้ย แล้วก็ ตอนนี้ในในกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ส่วนตัวที่เข้ากับที่คริสตจักรนะคะ ก็เพิ่งจบซีซั่นของโรมไป ในโรมก็ สิ่งที่เนยจำได้ในในในการตกตะกอนหลังจากที่อ่านก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความชอบธรรม ที่ในพระคัมภีร์พูดถึงความชอบธรรมว่ามาทางความเชื่อไม่ได้ผ่านทางการกระทำของเราอะไรเงี้ยค่ะ เนยอาจจะโตมาเป็นคริสเตียนตั้งแต่อายุสิบสามแล้วก็โตมากับการรับใช้พระเจ้า ทำหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็หลงเข้าไปในงานรับใช้ว่ามันคือการ ทำเพื่อเราจะเป็นคริสเตียนที่ดีเพื่อที่เราจะเป็นที่ยอมรับเพื่อที่ เราจะ อืม ได้รับการชื่นชมผ่านการ รับใช้เยอะๆอ่านพระคัมภีร์เยอะๆอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เพิ่มความชอบธรรมของเราเพราะว่า เราเป็นคนบาปความชอบธรรมอย่างเดียวที่เรามีคือ การที่พระเยซูคริสต์ ตายเพื่อเราแล้วก็พระเจ้ามองเราผ่านพระเยซูคริสต์ว่าเราชอบธรรมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เปลี่ยน วิธีการรับใช้การมองการใช้ชีวิตคริสเตียนมัน มันเป็นการอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อไม่ใช่ การกระทำ ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องรับใช้แต่ว่าเข้าใจความหมายมากขึ้นว่าเพราะเรารักเราถึงทำเพราะว่าเรา ซึ้งในพระคุณของพระเจ้า เราถึงทำอะไรเงี้ยค่ะ